สนับสนุนรายการโดย น้ำพริกสูตรพิเศษจากพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน มีน้ำพริกหมูกระจก น้ำพริกหมูกระจกหม่าล่า น้ำพริกเบคอน และเราภูมิใจนำเสนอสองสูตรใหม่ น้ำพริกคางกุ้ง น้ำพริกเห็ดต้มยำ ทานกับอะไรก็อร่อย อร่อยถูกปาก แซ่บซี้ด ถูกใจยิ่งกว่าเดิม ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ inbox เฟซบุ๊ก เนตร ธนัทพงศ์ ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ ห้า หก หก สาม ห้า
พาเที่ยวเลี้ยวไปหลอน <laughs>
แล้วก็ช่วงนี้ใกล้จะช่วงปีใหม่แล้วครับหลายๆคนเนี่ยก็ชอบอ่าออกทริปกันไปเที่ยวกันบ้างอะไรกันบ้างพี่เนตรเนี่ยส่วนตัวพี่เนตรชอบไปเที่ยวแบบไหนครับระหว่าง ทะเลภูเขา อะไรอย่างเงี้ยฮะชอบไปแบบไหนมากกว่ากันครับ
ได้หมดเลยนะในความรู้สึกพี่นะ ทะเลที่ชอบที่สุดก็คือทะเลปราณบุรีนี่แหละที่พี่ไปพี่รู้สึกว่ามัน มันเป็นตัวเราอะที่อยู่กับตัวเองไม่ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครแล้วก็ทะเลนี้ก็เออเงียบเงียบสงบชอบอาหารอร่อยแต่เรื่องเรื่องภูเขาเนาะมันก็
ครับ
ไม่พ้นเชียงใหม่อ่ะเออพี่เป็นคนชอบชอบจังหวัดเชียงใหม่เออ
อืม ครับ
ครับ
เหมือนเรื่องที่ผมจะเล่าเลยครับพี่เนตรคือช่วง ปลายปีแบบนี้เนี่ย คนในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มี plan ที่จะออกเที่ยวเหมือนกันครับพี่เนตร แล้ว คนในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเขาไปเที่ยวกันในช่วงหน้าหนาวช่วงสิ้นปีเนี่ยเขานิยมที่จะไป ปีนเขากัน
อืม
แต่การปีนเขาอ่ะมันไม่ได้ปีนแบบว่า ปีนเป็นแนวตั้งนะพี่เนตร คือเดินเขาปีนเขามันจะเป็นเหมือนทาง slope ขึ้นไปครับเหมือนคนเดินเขาคล้ายๆเดินขึ้นเอเวอเรสต์อะไรประมาณนี้ครับพี่เนตร
อืม ครับ
อ่าอันนั้นก็เรียกว่าปีนเขาเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นปีนเขาแบบเดินขึ้น
อืม
คือเรื่องนี้เกิดขึ้นกับวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งซึ่งเรื่องนี้ผมเคยเล่าไปแล้วในช่องเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ผมคิดว่าเฮ้ยมัน น่ากลัวดีก็เลยเอามาแชร์ต่อ
อืม
เป็นเรื่องของวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งห้าคนครับพี่เนตร เขาไป เที่ยวเดินเขากันไปปีนเขากันในช่วงของสิ้นปีนี่แหละในช่วงหน้าหนาว ไปกันห้าคน แล้วตอนที่ไปนะครับพี่เนตร ตอนที่ไปเนี่ยก็เดินกันไปตามปกตินะครับก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่สิ่งที่ผิดปกติคือไอ้ภูเขาที่เขาไปในวันเนี้ยไอ้ลูกเนี้ย
อืม
ไม่มีใครไปเลย และตัวของเขาเองเนี่ยก็เป็นกลุ่มแรกที่มาที่นี่เป็นครั้งแรกเหมือนกัน เหมือนกับไม่เคยมามาก่อนเลย แต่ว่าอยากจะมาปีนที่เนี่ย ก็เลยเดินขึ้นไปครับกะว่าเดี๋ยวจะขึ้นไปถึงยอดเขาเนี่ยจะมีการเซลฟี่อะไรกันก็ว่าไป
อืม
แต่ระหว่างการปีนเขาเนี่ยมันดันเกิดอุปสรรคครับพี่เนตรคือมันมีพายุหิมะเนี่ยแรงมากเลยพัดมาแรงมาก
อืม
ทำให้หิมะเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะฟุ้งแล้วมันก็ค่อนข้างจะมองทางเนี่ยลำบากจนทำให้หนึ่งในกลุ่มเพื่อนเขาเนี่ยรู้สึกว่าเดินไม่ไหวเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยกลับเถอะพักเถอะไม่ไหวแล้วว่านั่งพักได้ไหมไปไม่ถึงแล้วไปไม่ไหวแล้ว
อืม
อีกสี่คนเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่ไหวได้ไงเนี่ยมาถึงครึ่งทางแล้วเดี๋ยวขึ้นไปนิดนึงเนี่ยเดี๋ยวก็น่าจะถึงยอดแล้วแหละเดี๋ยวถ้าถึงยอดยังไงเนี่ยเดี๋ยวค่อยหาคนมาช่วยดีกว่าเดี๋ยวเนี่ยแข็งใจเดินไปหน่อยไอ้เพื่อนคนที่ไม่ไหวเนี่ยก็โอเคเดินก็เดินค่อยๆเดินพากันขึ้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 นไปจนระหว่างที่ขึ้นไปสักพักเดียวคนที่บอกว่าไม่ไหวเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วว่า
ครับ อืม
กูขอเกาะไปด้วยแล้วกันกูเดินไม่ไหวแล้วด้วยความที่ไม่อยากทิ้งเพื่อนอยู่ในกลางหิมะเนี่ยก็เลยผลัดกันพาเพื่อนเนี่ยขี่คอขึ้นไปกับพี่เนี่ย
ครับ
แบกสะพายหลังขึ้นไปแล้วการขี่คอเนี่ยถ้าเป็นพื้นธรรมดาที่เป็นพื้นราบกับพื้นเนี่ยผมว่ามันก็เหนื่อยอยู่นะ
อืม
แล้วยิ่งเป็นการแบกเพื่อนขึ้นไปบนยอดเขาอะผมว่าก็น่าจะเหนื่อยเอาเรื่องอยู่เหมือนกัน
ครับ
เขาก็เลยมีการผลัดกันสลับกันครับพี่เนตรอ่ะคนนี้แบกมั่งอ่ะคนนี้แบกมั่งสลับสลับสลับกันจนแบกกันไปคนละประมาณสักสองรอบเหนื่อย
อืม
ไม่ไหวแล้วแบกเพื่อนต่อไปไม่ไหวแล้วแล้วหิมะก็ตกด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าอีกไกลเปล่ากว่าจะถึงข้างบนน่ะก็เลยปรึกษากับเพื่อนบอกว่าเฮ้ยถ้าปล่อยมันไว้แบบเนี้ยถ้าแบกมันขึ้นไปเนี่ยยังไงตายกันหมดแน่เลยห้าคนเนี่ยเดินไม่ไหวแน่
อืม
ก็เลยลงความคิดเห็นกันว่าเดี๋ยวพาเพื่อนเนี่ยมานั่งพักใต้ต้นไม้ก่อนแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวถ้าขึ้นไปเจอคนหรือว่าเจอที่พักอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวค่อยกลับมารับมัน
อืม
ก็เลยลงความเห็นกันแบบนี้พาเพื่อนไปนั่งพิงหลังต้นไม้และทั้งหมดเนี่ยก็สะพายกระเป๋าขึ้นไปเพื่อที่จะไปตามหาคนช่วยที่บนยอดเขาครับพี่เนตร
ครับ
ก็เดินกันมาสักพักใหญ่ๆครับพระอาทิตย์เนี่ยก็เริ่มลับขอบฟ้าลงจนในที่สุดก็ขึ้นมาถึงยอดเขาจนได้แต่ว่าปรากฏว่ายอดเขาเนี่ยไม่มีคนเลยสักคนเดียว
อืม
แต่ ไม่มีคนแต่ไม่เท่าไหร่แต่มีบ้านอยู่หลังหนึ่ง
ครับ
เป็นบ้านไม้ตั้งอยู่หลังหนึ่งบนยอดเขาพี่เนตร
อ้อ
แปลกมากมีบ้านไม้อยู่หลังหนึ่ง แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาคิดว่าเฮ้ย อย่างน้อยโล่งใจแล้วอย่างน้อยมีบ้านอะถึงแลนด์มาร์กแล้วถึง checkpoint แล้ว เดี๋ยวเอากระเป๋าไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยลงไปรับไอ้เพื่อนที่อยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยขึ้นมา
อืม
ก็เลยเข้าไป เข้าไปเก็บของเก็บอะไรครับ ซึ่งลักษณะบ้านนะครับพี่เนจะเป็นบ้านแบบว่า โล่งๆเลย ไม่มีเฟอร์นิเจอร์อะไรเลยนะครับพี่เนต เป็นบ้านไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลยเป็นบ้านสี่เหลี่ยมโล่งๆใหญ่ๆเลย
ครับ
เขาก็เอาของเอาอะไรวางเสร็จปุ๊บ ก็ลงมารับเพื่อนที่อยู่ข้างล่างใต้ต้นไม้กลางเขา ก็เดินลงมา ระหว่างที่กำลังเดินลงมาเนี่ยก็ใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ มาถึงไอ้จุดที่พาเพื่อนเนี่ยนอนใต้ต้นไม้พอดี
อืม
แต่พอมาถึงเนี่ย เพื่อนไม่อยู่
อืม
เพื่อนหายไปไหนแล้วไม่รู้
ครับ
เขาก็เลยมองหน้ากันว่าเอ้าแล้ว เพื่อนน่ะ ยังอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยว่ะครั้งล่าสุดอะแล้วมันเดินไม่ไหวแล้วอะ แล้วตอนนี้มันจะไปไหน ก็เลยมองบริเวณรอบๆฮะ ปรากฏว่าไอ้ตรงบริเวณรอบๆเนี่ย มันก็จะเป็นหิมะที่ถูกพายุพัดมามันจะเป็นแบบนูนๆนูนๆขึ้นมาใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยหรือว่ามัน โดนหิมะกบไปแล้วหรือเปล่า เพราะว่าพายุหิมะมันแรงอาจจะนั่งแล้วหิมะกบไปแล้วหรือเปล่า
อืม
ก็เลยเอา ไอ้ที่ ที่ปีนเขาครับที่แหลมๆอะ เซาะเข้าไปในหิมะ
ครับ
ไอ้เพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมึงซ้อดีๆนะเว้ยเดี๋ยว ไปซ้อโดนเพื่อนเนี่ยเจ็บนะเจ็บหนักเลยนะ เขาก็ค่อยๆสับเข้าไปปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ จน สับไปได้นิดเดียว ปรากฏว่าไอ้เหล็กที่มันเป็นที่ปีนเขาอะไปสับโดนอะไรแข็งๆเขาก็เลยแหวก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 ดู
อืม
ปรากฏว่าไอ้เหล็กอะ มันไปเสียบกลางหลังเพื่อนเลย
โอ้ ยครับ
คือแบบ สับไม่ได้ดูอะคือสับลงไปปุ๊บโดนเข้ากลางหลังเลย
อืม
เขาก็เอาตายแล้วเพื่อนโดนสับกลางหลังแล้วไม่รู้ว่าไอ้จากรอดเนี่ยอาจจะไม่รอดแล้วก็ได้ ก็เลยเอามือปัด
ครับ
ปัดปัดหิมะออก แล้วก็เห็นว่าเพื่อนอะ นอน คว่ำหน้าอยู่
อืม
แต่สิ่งที่แปลกคือ หัวของเพื่อนอะ หงันแหงนกลับมาด้านหลัง
เฮ้ย
เขาก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะเพื่อนน่ะไปโดนอะไร
เออ
แปลกมาก ปกติถ้าคนแบบหมดแรงธรรมดาก็จะนอนหน้าคว่ำไปธรรมดาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เหมือนกับโดนอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้คอเนี่ยหันมาด้านหลัง เขาก็เอ้ยทำไงดีอ่ะ ก็ปรึกษากับเพื่อนอยู่แป๊บหนึ่งว่าจะเอายังไงกับเรื่องนี้ดี ก็วอไปหาความช่วยเหลือเพราะว่านักเดินเขาเนี่ยเขาจะไม่ใช้โทรศัพท์อยู่แล้ว
อืม ครับ
เขาจะมีวอที่เอาไว้แบบเรียกขอความช่วยเหลือกันก็เลยวอไปหาศูนย์บอกว่าเนี่ยตอนเนี้ยเขาติดอยู่บนเขานะไม่สามารถลงไปได้ยังไงช่วยส่งคนมาช่วยหน่อย
อืม
ศูนย์ก็เลยบอกว่าตอนนี้ไม่สามารถขึ้นไปช่วยได้เพราะว่าพายุหิมะเนี่ยมันแรงยังไงก็ทนหน่อยละกันเดี๋ยวตอนเช้าอ่ะเดี๋ยวไปรับ
ครับ
เพราะว่าถ้ามาตอนเนี้ยหายหมดแน่เขาก็เลยจำใจอ่ะพี่เนตต้องทิ้งเพื่อนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็พากันเดินกลับไปที่กระท่อมแต่ด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเนี่ยโดนอะไรตายเป็นเราเราก็ไม่กล้านอนใช่ไหมพี่เนตเราก็ไม่กล้านอนว่าเอ้ยถ้านอนแล้วเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยแย่เลยเขาก็คั้นว่าจะจุดไฟในบ้านเพื่อให้ความสว่างเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะมันเป็นบ้านไม้ถ้าจุดไฟเนี่ยอาจเผลอลามลามทั้งหลังแน่
ครับ
ก็เลยมาตกลงกันว่าแล้วเราจะทำยังไงดีเพื่อที่จะไม่ให้หลับในค่ำคืนนี้ให้มันผ่านไปให้ได้โดยที่ไม่หลับเลยก็เลยปรึกษากันคิดหาวิธีกันต่างๆนานาจนได้วิธีวิธีหนึ่งครับพี่เนตรเขาบอกว่างั้นเอางี้ถ้าไม่อยากหลับอ่ะหากิจกรรมกิจกรรมหนึ่งทำแล้วกัน
อืม
โดยการให้ทั้งสี่คนอ่ะไปยืนตามมุมต่างๆอ่าเพราะบ้านมันจะมีสี่มุมใช่ไหมครับพี่เนตรบ้านสี่เหลี่ยมมีสี่มุมก็ให้แต่ละคนอ่ะไปยืนตามมุมต่างๆสี่เสาสี่มุมแล้วให้คนที่หนึ่งอ่ะเดินมาหาคนที่สองเหมือนมาแตะมือกันพอคนที่สองโดนแตะมือก็ให้คนที่สองแตะคนที่สาม
ครับ อืม ครับ
อ่าเหมือนทำแบบวนอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทั้งคืนจะได้ไม่ต้องหลับกัน
อาๆ ครับ
ก็เลยอ่าโอเคงั้นเอาวิธีนี้ทั้งหมดแยกย้ายกันก็เริ่มเลยฮะคนแรกเดินจากมุมตัวเองไปหาอีกมุมหนึ่งเป็นมุมที่สองก็แตะมือกันแปะไอ้คนที่สองเนี่ยก็เดินไปหาคนที่สามแล้วก็แตะมือกันแปะ
ครับ อืม
ทำแบบเนี้ยทั้งคืนจนทำไปเรื่อยๆจนพระอาทิตย์ก็เริ่มขึ้นครับหิมะก็เริ่มซาลงก็ได้ยินเสียงมีคนเนี่ยมาให้ความช่วยเหลือกันแล้วก็มีคนมาเคาะประตูบ้านป๊อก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 เอ้ยมาช่วยแล้วออกมาได้แล้วอะไรประมาณนี้ฮะเขาก็เปิดประตูออกมาก็เห็นว่ามีหน่วยกู้ภัยมาช่วย
อืม ครับ
เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเพื่อนเขาอะไม่รู้โดนอะไรเนี่ยน่าจะโดนผีหรือว่าโดนอะไรเนี่ยแหละหักคอหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะตอนที่ขึ้นมาบนเขาเนี่ยก็อย่างที่ผมเล่าไปก็หน้าเป็นแบบนี้หันมาข้างหลังก็เล่าให้กับกู้ภัยฟังไป
อืม ๆ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยรู้ไหมว่าทั้งคืนน่ะ ไม่ได้นอนกันเลยนะเนี่ย อยู่ในบ้านเนี่ยแต่ไม่ได้นอนเลยกลัวว่ามีจะจะมีผีมาหักคอ
ครับ
ตัวของกู้ภัยก็เลยบอกว่าเอาแล้ว ไอ้ตอนที่ไม่นอนเนี่ย ใช้วิธีไหนกันโดยการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่หลับ
อืม
เขาก็เลยเล่าว่าก็เนี่ย ก็ทำแบบเนี้ยเดินตามเสากันไปเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยวนวนวนกันไปแบบเนี้ย จนเช้าเนี่ยแหละก็เลยออกมา ทั้งตัวของกู้ภัยก็เลยบอกว่า ทำอย่างนั้นไม่ได้
อืม
มันไม่สามารถทำแบบนั้นได้ เขาก็บอกว่าเอ้า ทำแบบนั้นไม่ได้คืออะไรอ่ะก็ทำมาแล้วอ่ะก็ไม่เห็นหลับเลย ไอ้เรื่องไม่หลับเนี่ย ไม่ใช่ประเด็น
ครับ
แต่ประเด็นคือ เดินแตะมือกันได้ยังไง
อืม
ให้พี่เนตรกับคุณผู้ฟังคิดอย่างนี้ คือคนแรกเนี่ย เดินแตะมือคนที่สอง
อืม
คนที่สองไปแตะมือคนที่สาม
ครับ
คนที่สามแตะมือคนที่สี่
อา
แสดงว่าคนที่สี่เนี่ยที่จะต้องแตะคนที่หนึ่งเนี่ย มันจะต้องมีเสาหนึ่งที่ไม่มีคน ถูกไหม
อ๋อเออเออเออ
แต่ คนที่สี่บอกว่าทั้งคืนน่ะ
มัน
แปะคนตลอดเลย
มันมันมีอีกคนหนึ่ง
ใช่
เออ เฮ้ย
เรื่องราวประมาณนี้ฮะ
เออ
เออเรื่องแปลกๆดีในประเทศญี่ปุ่นครับพี่เนตร
เออเออเออ
เออ
แม่ในในเอ่อประเทศเขาเนาะ มันก็ เกี่ยวกับความเชื่อทางด้านเรื่องเอ่อเรื่องผีเนาะ เขาก็
ครับ
เคยฟังเหมือนกันเกี่ยวกับเอ่อคนที่เขาไปไปเที่ยวใน ในในญี่ปุ่นแล้วเขาก็นำเรื่องราวแบบเนี้ยมาเล่าสู่กันฟังเขาบอกว่า อ่า เวลาที่ มันจะมีบ้านให้เช่าเนี่ย เวลาที่มีใครเสียชีวิตเนี่ย เขาจะลงไปในบันทึกเลยนะว่าบ้านหลังเนี้ย เคยมีคนเสียชีวิตแล้ว
ครับ
เป็นเป็นผู้หญิงนะอายุเท่านี้ เป็นอะไรตาย อย่างนี้ด้วยนะ
อืม
เออเคยเคยได้ยินได้ฟังมา แล้วทีเนี้ยมันก็มีน้องคนหนึ่งที่เขาเอ่อน่าจะไปไปไปศึกษาศึกษาอยู่ที่นั่นน่ะ แล้วเขาก็หาบ้านเช่าอะไรเงี้ยแล้วใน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 บ้านเช่าเนี่ยมันแพงมากอะเนาะในในในญี่ปุ่นอะแล้วเขาบอกว่า
ครับ
เขาอยากได้คนมาแชร์ห้องอะอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยเราก็จะได้แชร์กันออกประมาณเนี้ยแล้วก็บอกว่าเออมันมีบ้านอยู่หลังหนึ่งที่ราคามันถูกมากอยู่หลังเดียวซึ่งอยู่ได้ถึงสี่คนนะนะ
ครับ
ก็แต่ว่าเขาเขียนไว้ว่าอ่าบ้านหลังเนี้ยมีคนเสียชีวิตแล้วสองสองสองคน
ครับ
ซึ่งสองคนเนี่ยเป็นเป็นยายกับหลาน
อืม
อืมยายเสียก่อนแล้วก็หลานอะไรเงี้ยเขาก็เขาก็ระบุชัดเจนเลยอันนี้เป็นความรู้ใหม่เลยนะว่าว่าในในเอ่อในญี่ปุ่นนะเวลาเวลาที่เขาจะให้เช่าเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่า ว่าบ้านหลังนี้มีคนเสียชีวิตนะ
ครับ
เออราคาจะถูกลงอะไรประมาณนั้นนะนะ เขาก็เขาก็ไปเช่ากันสี่คน
อืม
หาได้จนจนได้อะนะสี่คนนะนะแล้วก็ได้ไปอยู่ด้วยกันแล้วก็บอกว่าเออ
ครับ
เหมือนเจอยายกับหลานเนี่ยทุกวัน ซึ่งในในในบ้านหลังญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีแบบเหมือนในหนังอ่ะเหมือนที่เราดูอ่ะ
อืม ครับ
จะเป็นคล้ายๆแบบที่เปิดออกมาเป็นเหมือนเป็นไม้เอาลวดมาชนกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเป็นประตูบานเลื่อนอะไรแบบนี้
อ่านั่นแหละแล้วก็บอกว่าแว็บแรกที่เปิดเข้าบ้านทีแรกก็จะเห็นยายกับหลานคู่เนี้ยอยู่ในบ้านหลังนี้
ครับ
แล้วเขาเขาเขาบอกเขาอยู่ในบ้านหลังนั้นมาแปดเดือนเต็มๆที่แบบ
เออ
เจอเจอแทบทุกวันอ่ะ
ครับ
แล้วก็จะเป็นการกล่อม กล่อมยายเนี่ยจะกล่อมหลานในในบทเพลงของของของญี่ปุ่นที่เขาไว้กล่อมเด็กอะ่ะเขาจะมีกล่อมเหมือนกันเอออันนี้ก็เป็นความรู้เหมือนกันที่นักเรียนไทยเนี่ยนำมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
ซึ่งเขาก็ก็ทนอยู่ถึงขนาดแปดเดือนเต็มๆนะที่ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้
อืม
เออ
อืมครับ
เราเราก็เลยรู้สึกว่าเออทางทางแถบญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีความเชื่ออะไรพวกนี้ไม่ไม่ไม่ต่างกับเราอะเนาะ
ครับ
เออเออเออ